สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ Channel Pink Angel Code ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูกันนะคะ ในส่วนของพื้นดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ถ้าเกิดใครนะคะที่อยากจะดูอ้างอิงจากวันเกิดนะคะของตัวเองก็คือช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาถึงวันที่ สิบสี่ มกรานะคะส่วนใครที่อยากจะดูอ้างอิงแบบลัคนาก็สามารถดูได้นะคะ ตรงนี้ก็คือจะมีในส่วนของพื้นดวงชะตานะที่เราจะมาคุยกัน แล้วก็รวมถึงในเรื่องของเลขนำโชคเลขเสริมดวงนะของเราว่าถ้าเกิดเราเกิดในช่วงระหว่างวันเนี้ยเลขไหนที่มันจะมาส่งเสริมเรานะคะ ย้ำกันอีกรอบหนึ่งว่าการตั้งดวงโหราศาสตร์ครั้งนี้เป็นการตั้งดวงแบบพื้นฐานนะคะ ปิ๊งไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ก็คือให้ดูเอาไว้เป็นแนวทางเนาะว่าเราควรจะเสริมด้านไหนหรือว่าพื้นดวงของเราเป็นอย่างไรนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะคะ สิ่งเดียวที่จะเปลี่ยนดวงเราได้ดีที่สุดเลยอ่ะนั่นก็คือการกระทำของเรานั่นเอง แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับฟังรับชมคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้น ตั้งแต่พื้นดวงแรกของเราเลยนะคะ ก็คือในเรื่องของตัวตนนะชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยจะมีดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวเราเนี่ยคือดาวพฤหัสนะเป็นธาตุไฟปลายนะคะ ทีนี้ไอ้คำว่าไฟปลายเนี่ยคืออะไรนะถ้าเกิดพูดง่ายๆก็คือไฟปลายมันจะเป็นลักษณะเหมือนการถูกเผานะอืมเช่นถ่านอย่างเงี้ยค่ะมันจะต้องแบบบุกลุยสู้นะคะถึงว่าจะสำเร็จถึงว่าจะเป็นอย่างที่ตัวเองต้องการนะคะฉะนั้นโดยส่วนตัวแล้วอ่ะนะคะชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยจะมีความมั่นใจตัวเองอยู่แล้วแต่ว่าเวลาตอนที่ทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยตัวเราอาจจะคิดไตร่ตรองก่อนนะคะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าเราเนี่ยจะเป็นคนที่เหมือนกับทะเยอทะยานมีเป้าหมายนะในเรื่องของการคิดในเรื่องของการวางแผนอื่นๆนะคะแต่ในระหว่างเดียวกันเนี่ยเราไม่ได้ทำแบบไม่มีสติ บางคนเป็นแบบโอ้โหแบบเป็นแบบพายุเป็นลมบางทีก็ทำก็ทำไปเลยนะแต่ว่าสำหรับชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยไม่ใช่เมื่อไหร่ที่ทำเนี่ยฉันคาดหวังแล้วก็ตั้งใจว่ามันจะสำเร็จแน่นอนเหมือนอารมณ์แบบเสือกำลังจะไปล่าเหยื่อนึกออกมาอืมคิดไตร่ตรองวางแผนนะคะทีนี้พอเรามาดูถึงในเรื่องของพื้นดวงของลักษณะงาน งานของเราเนี่ยนะคะ จะมีดาวเจ้าเรือนนะคะดาวประจำในเรื่องของภพเรือนเนี่ยก็คือจะเป็น ดาวพุธนะคะเลขสี่เกี่ยวกับการสื่อสารการพูดการเจรจาฉะนั้นนะคะถ้าเกิดสมมติเราทำงานที่เกี่ยวข้องกับการประสานงานการสื่อสารการเจรจาแต่ว่าพุธเนี่ยเขาจะหมายถึงเอกสารได้ด้วยนะคะการสื่อสารนะมันขึ้นมาว่าดีนะคะฉะนั้นเวลาตอนที่เราทำงานประเภทนี้เนี่ยมันจะเหมือนกับเกิดมาเพื่อเพื่อพูดอะเกิดมาเพื่อที่จะเจรจาเกิดมาเพื่อที่จะจัดสรรวางแผนนะเป็นแบบนั้นฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าคุณ อยากจะเสริมนะคะในเรื่องของงานของตัวเองนะคะก็คือให้ใช้ในเรื่องของกำลังนะของดาวพุธได้เลยก็คือเลขสี่นะคะเลขสี่เนี่ยเป็นพื้นดวงที่มาส่งเสริมเรื่องงานนะในระหว่างเดียวกันเนี่ยเลขสี่เนี่ยจะเป็นกลุ่มธาตุน้ำหมายถึงหมายถึงการทำงานโดยแบบการทำงานโดยการไหลลื่นนะสามารถทำได้เรื่อยๆนะสบายๆนะคะแล้วก็ตัวคุณเองเนี่ยก็คือจะมีในเรื่องของความเชี่ยวชาญนะคะฉะนั้นบอกว่าชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยจะไม่ได้เป็นการทำงานที่แบบเงียบๆอยู่กับตัวเองซะทีเดียวอะยังไงก็แล้วแต่ต่อให้คุณอยากอยากเงียบดวงมันก็ไม่ให้เงียบหรอกมันก็ต้องติดต่อต้องเจรจานะคะต้องมีการพูดคุยนะกับคนอื่นอยู่เรื่อยๆนะคะนี่มันก็คือเป็นธรรมชาติของพื้นดวงนะที่มันเกิดขึ้นมาส่วนคราวนี้เรามาดูในเรื่องของความรักกัน ความรักนะคะตำแหน่งปัตตานีเกี่ยวกับในเรื่องของความรักความรักเนี่ยสำหรับนะคนที่อยากจะหานะเนื่องจากว่าตัวเราเองเนี่ยนะคะเป็นนักคิดนักวางแผนมีดาวพฤหัสเนาะดาวพฤหัสคือสติปัญญาการวางแผนฉะนั้นอันดับแรกเลยอะเราจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคัดคนเข้ามาในชีวิตแต่อย่างแรกเลยนะที่จะเกิดขึ้นนะสำหรับพื้นดวงนะจะมีดาวดาวอะไรล่ะดาวพุธการสื่อสารแปลว่าอะไรนะชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยชอบคนพูดจาดีนะคะหรือว่าพูดแล้วมีเหตุผลอาจจะมีอารมณ์นะคะง้องแง้งหรือว่ามีแบบงุ้งงิ้งอะไรบ้างแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะเราชอบคนที่พูดจาดีนะคะมีเหตุผลแล้วก็เวลาตอนพูดเนี่ยเหมือนกับว่าไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่อารมณ์ร้อนหรือยังไงก็แล้วแต่เนี่ยอยากจะให้สื่อสารกันแบบดีนะเพราะว่าตัวเราเองเนี่ยเป็นคนที่มีเหตุผลไงเวลาเราจะพูดหรือเราจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะมีเหตุผลในทุกๆการกระทำนะใจร้อนแต่ไม่ร้อนสุดนะฉะนั้นคู่ที่อยู่ข้างๆของเราเนี่ยก็คือจะเป็นนะคนที่พูดจาดีลักษณะเนี่ยดาว ดาวพุธนะจะเป็นอวบๆหน่อย เจ้าเนื้อหน่อยนะคะหรืออาจจะไม่ได้ใช่คนแบบผอมแห้งนะจะไม่ได้เป็นสไตล์นั้นนะคะส่วนต่อมานะคะในเรื่องของตำแหน่งบ้านนะคะจริงๆแล้วถ้าเกิดมองถึงในอนาคตเนี่ยสำหรับชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยตำแหน่งพันธุขึ้นมามีดาวพฤหัสแปลว่ายังไงไม่ต้องกลัวค่ะนะคะบ้านปลายนะมีในเรื่องของที่นะที่อาศัยรวมถึงในที่ดินในเรื่องของมรดกต่างๆนะบางคนแบบเอ๊ะบ้านปลายจะเป็นแบบไหนจะอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะมันขึ้นมาว่าคุณน่ะจะมีหลักมีแหล่งแต่ว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะคะอาจจะประมาณสองครั้งนะคะที่อาจจะมีการโยกย้ายบ้านนะโยกย้ายถิ่นที่อยู่อาศัยหรือมีการหรือมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่เกิดขึ้นนะแต่หลังจากนั้นเนี่ยนะคุณก็จะอยู่ได้ยาวนะญาติพี่น้องไม่ได้วุ่นวายอะไรเท่าไหร่นะเหลือแต่เรานี่แหละถ้าเกิดเราไม่ไปวุ่นวายกับเขาก็คือจบนะคะส่วนในเรื่องของการคบเพื่อนเนี่ยนะคะตัวเราเองเนี่ยจะมีเพื่อนที่หลากหลายนะขึ้นมาตำแหน่งเพื่อนนะจะมีดาวราหูแปลว่าอะไรก็คบได้หมดเราไม่ได้เป็นคนแบบว่าติดรั้วนะคะคนแบบไหนประเภทไหนเราคบเราคบได้หมดขออย่างเดียวค่ะสุขกายสบายใจนะคุณมีเพื่อนตั้งแต่เหมือนอารมณ์แบบรับราชการยันมาเฟียเลยนะคบคนได้หลากหลายมากๆแล้วก็ตัวเราเองเนี่ยเป็นคนที่สามารถที่จะปรับตัวนะเข้าหาเพื่อนได้แต่ในระหว่างเดียวกันเนี่ยตัวเรามีความยุติธรรมฉะนั้นเวลาตอนที่คบเพื่อนเนี่ยคุณอาจจะแบบชอบเพื่อนที่ไปปาร์ตี้นะคะหรือว่าเป็นเพื่อนแบบสายเมาแต่จะถึงขั้นที่แบบ ทำอะไรแบบผิดกฎหมายเลยอันนั้นคุณไม่คบอยู่แล้วนะคะแต่ว่าจะเป็นเหมือนกับคบแบบเออเท่าๆหน่อยนะชอบปาร์ตี้อ่ะเป็นแบบนี้นะแต่คือขึ้นมาตำแหน่งเพื่อนอ่ะมันมันขึ้นมาสวยนะไปที่ไหนก็คือมีแต่คนแบบอยากจะรู้จักนะคะอยากจะคุยอยากจะคบหาคุณอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเนี่ยแหละสิ่งที่ต้องระวังนะคะสำหรับตำแหน่งในเรื่องของเพื่อนเนี่ยด้วยความที่ว่าตัวคุณเองเนี่ยนะคะเวลาตอนที่ให้ใจใครหรือรู้สึกดีกับใครเนี่ยคุณจะให้เต็มร้อยนะคะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเพราะบางทีเนี่ยคุณอาจจะเจอเพื่อนที่เข้ามาเหมือนกับตักตวงผลประโยชน์นะหรือว่าจะเจอเพื่อนที่ไม่ค่อยจริงใจเท่าไหร่นักนั่นเองนะคะส่วนนะคะในเรื่องของตำแหน่งนะการทำบุญเสริมนะคะไปดูที่สุภากันเลยนะคะมีดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนแปลว่าอะไรคะถ้าเกิดจะทำบุญเนี่ยทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างนะคะถวายเทียนถวายหลอดไฟอันนี้เป็นสิ่งที่คุณทำได้ตลอดชีวิตนะคะแล้วก็ถ้าเกิดคุณนะต้องการเสริมนะคะดวงของตัวเองโดยการใช้นะคะในเรื่องของ ให้มีผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์คุณใช้ดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์นะจะเป็นตัวส่งเสริมนะคะการทำงานโดยการที่มีคนอื่นเห็นค่านะการทำงานโดยการที่ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนได้รับความเมตตาอุปถัมภ์นะคะอย่าลืมนะดาวนะเจ้าเรือนของเราเป็นห้านะห้าหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าคู่มิตรนะคู่มิตรหมายถึงอะไรหมายถึงการที่มีคน support สนับสนุนการทำงานนะมีสติปัญญาเป็นเลิศนะคะทำงานแล้วก็คือได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างนะคะส่วนต่อมานะคะก็คือจะเป็นตำแหน่งนะคะที่เราจะคุยกันก็คือเป็นในเรื่องของตำแหน่งการเงินนะการเงินเนี่ยไปอยู่นะที่เลขเจ็ดนะคะมีกำลังของพระเสาร์แปลว่าอะไรคือเวลาตอนที่เราได้เงินเนี่ยเราจะได้เงินใหญ่เงินก้อนแต่ได้เงินแบบพระเสาร์แปลว่าอะไรคะอาจจะเหนื่อยยากนะแต่ได้ทีสะใจนะคะฉะนั้นใครที่ทำแบบเกี่ยวกับในเรื่องของอสังหานะถ้าเกิดจะดูเพิ่มเติมไปนะคะถ้าเกิดคุณแบบเอ่ออยากจะได้ในเรื่องของอาชีพเสริมอสังหาได้ ที่ดินเก่าของเก่าอันนี้ได้หมดเลยนะการที่แบบคุณรับมานะคะแล้วก็แบบอาจจะเป็นการติดต่อเป็นนายหน้าแล้วพอถึงเวลาได้เงินเป็นหลักแสนหลักหลักล้านนะอันนี้คือเหมาะกับเราฉะนั้นเลขนะเสริมสำหรับในเรื่องของตำแหน่งนะคะการเงินเนี่ยก็คือในเรื่องของกำลังของพระเสาร์นั่นเองนะคะที่อิงจากพื้นของคุณนะคะส่วนต่อมานะคะก็คือจะเป็นในเรื่องของสุขภาพนะคะเรามาดูกันสุขภาพอืมต้องระมัดระวังนะตำแหน่งมรณะเรามาดูในเรื่องของสุขภาพสุขภาพมีดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวคือในเรื่องของดาวจันทร์นะคะดาวจันทร์มีความอ่อนไหวความเซนซิทีฟฉะนั้นต้องระวังอะไรโรคนะคะทางจิตเวชนะอย่างที่เขายอดฮิตกันก็คืออาจจะเป็นแพนิคซึมเศร้าไบโพล่านะอันนี้แค่บอกให้เฝ้าระวังอย่าเพิ่งจิตตกนะมันเป็นตามแบบ พื้นดวงเท่านั้นนะคะเราเฝ้าระวังทุกอย่างได้หมดอยู่แล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเกี่ยวกับน้ำหนักตัวนะเกี่ยวกับระบบน้ำระบบเลือดอันนี้คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะส่วนนะคะในเรื่องของเลขนะสรุปได้เลยว่า ถ้าเกิดนะเป็นเลขที่จะมาส่งเสริมเราเนี่ยนะคะก็คือจะมีนะคะที่ต้องการให้ผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์เลยก็คือเลขหนึ่งดาวอาทิตย์ นะคะเสริมเรื่องงานนะคะก็คือในเรื่องของเลขสี่ดาวพุธนะคะถ้าเกิดจะเสริมในเรื่องของโชคลาภนะคะโชคลาภเนี่ยคือไปที่ตำแหน่งลาภะคือการใช้เลขหกนะคะดาวดาวศุกร์เข้ามานะดาวศุกร์เนี่ยจะหมายถึงในเรื่องของเสน่ห์เงินทองนะคะมันก็จะกลายเป็นว่าสิ่งที่เอ่อเรานะคะต้องการอยากจะได้นะแบบโชคลาภต่างๆให้ใช้ในเรื่องของกำลังดาวศุกร์แต่นะต้องระวังการใช้ดาวศุกร์เนี่ยจะมีในเรื่องของเอ่อสิ่งที่ต้องระมัดระวังเนื่องจากว่าดาวศุกร์เองเนี่ยจะมีในเรื่องของตำแหน่งอริเข้ามาซ้อนนะคะอาจจะได้โชคลาภนะแต่กลายเป็นอะไรนะขึ้นมาดาวศุกร์เป็นอริแปลว่าอะไรตัวคุณเองเนี่ยอยู่เฉยๆก็มักจะมีคนหมั่นไส้อยู่แล้วนะฉะนั้นถ้าเกิดคุณไม่ได้แคร์ใครไม่ได้มีความรู้สึกว่าจะต้องเหมือนกับโฟกัสใครเป็นพิเศษนะคะคุณก็ไม่ต้องสนใจนะทีนี้ตำแหน่งอริมันขึ้นมา ดาวศุกร์มันคือผู้หญิงนะคะต้องระมัดระวังการคบกับเพื่อนผู้หญิงนะคะคบหากับเพื่อนผู้หญิงที่มีลักษณะอวบท้วมนะคะเป็นแบบนี้อาจจะสร้างปัญหามาให้กับคุณได้นะคะหรือว่าถ้าเกิดใครนะที่ฟังคลิปนี้อยู่เป็นคุณผู้ชายก็ให้ระมัดระวังนะผู้ชายที่เป็นลักษณะท้วมหรือว่าคนที่แบบเหมือนกับเข้ามาพูดจาดีอ่ะพูดง่ายๆคนไหนที่เข้ามาแล้วแบบดูพูดจาดีนะคะดูแบบเอ่อมีในเรื่องของวุฒิภาวะนะคะเข้ามาหาคุณแบบดีๆเนี่ยสักพักหนึ่ง จะทะเลาะจะมีปัญหากัน อยู่เรื่อยๆนะคะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะสรุปนะคะเลขนะที่จะเสริมอ่าแล้วก็อีกเลขหนึ่งอืมอ่าเดี๋ยวจะย้อนกลับไปก่อนนะสุภะใช้เลขหนึ่งนะคะเข้าไปเสริมกัมมะใช้เลขสี่นะคะลาภะโชคลาภนะใช้เลขหกนะคะส่วนนะคะในเรื่องของไอเดียความคิดต่างๆของคุณเนี่ยเราจะมาดูกันที่ตำแหน่งปุตตะละนะคะไอเดียความคิดต่างๆของคุณนะคุณคุณเป็นคนที่มีในเรื่องของไอเดียเยอะนะคะการคิดการจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะแต่ว่าต้องยอมรับว่าบางครั้งเองเนี่ยเราอยากจะทำนะคะคือเหมือนกระจายมันทะลุไปถึงแบบการแบบ ดีดนิ้วแล้วมีหน้าร้านเลยสำเร็จเลยนะคะแต่ว่าพอจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งจะค่อนข้างคิดเยอะก็เนื่องจากพื้นดวงของเรานั่นเองเพราะพื้นดวงของเราเป็นนักวางแผนนักคิด คิดได้วางแผนได้แต่บางอย่างอย่าให้ช้าเกินไปนะหลายๆครั้งหลายๆโอกาสในชีวิตบางครั้งเราเหมือนกับวิตกกังวลมากเกินไปทำให้พลาดนะคะอันนี้ก็จะเป็นพื้นดวงนะคะทั้งหมดนะคะแล้วก็รวมถึงในเรื่องของเลขเสริมดวงสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะคะถ้าเกิดใครฟังคลิปนี้แล้วนะคะอยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งในการทำคลิปครั้งต่อไปนะคะสามารถเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งได้ง่ายๆนะคะกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วเรามาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
Tell me what you're looking for. Yeah.